นับเป็นความโชคดีของปวงชนชาวไทยและประเทศไทย ที่เรามีเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระปณิธานและพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ทรงตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาสุขภาพอนามัยที่ดีของประชาชน และโอกาสในการรับการรักษาที่มีประสิทธิภาพ ควบคู่กับการมียาที่ดีและมีคุณภาพ ราคาเหมาะสม ประชาชนเข้าถึงได้ และประเทศไทยมีความมั่นคงทางยา จึงนำไปสู่การเสด็จไปเยือนสหรัฐอเมริกาและประเทศญี่ปุ่น ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา จากพระปณิธานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี จึงทรงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย โดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอันทันสมัย เพื่อทรงนำความรู้ความก้าวหน้าและการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้วยทรงตระหนักว่า การจะประสบความสำเร็จตามพระปณิธานในการช่วยเหลือประชาชนในระยะเวลาอันรวดเร็วนั้น จำเป็นที่จะต้องแสวงหาทั้งองค์ความรู้และพันธมิตรที่มีประสบการณ์และเทคโนโลยีอันทันสมัยจากทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ดังนั้นศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี จึงเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจและประสานความร่วมมือกับสถาบันชั้นนำต่างๆ ทั้งจากภาครัฐและเอกชนในสหรัฐอเมริกาและประเทศญี่ปุ่น โดยในระหว่างเสด็จไปทรงงานที่สหรัฐอเมริกา ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ได้ทรงรับฟังการบรรยายถึงแนวทางการพัฒนายาชีว วัตถุ
Inventions and discoveries
โดยใช้วิทยาการที่ทันสมัยในการตรวจสอบความปลอดภัย
in biomedical science, but our manufacturing is lagging.
และออกสู่การใช้ได้เร็วขึ้น
And if we don't up the game.
พร้อมทอดพระเนตรเกี่ยวกับกระบวนการวิจัยและพัฒนายาชีววัตถุของโรงงานผลิตยาชีววัตถุของ National Resilience Biomanufacturing Facility ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา โดยบริษัท Resilience มีศักยภาพในการผลิตยาชีววัตถุและวัคซีนตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำอย่างรวดเร็ว และมีขั้นตอนการวิจัย กระบวนการผลิตจนถึงการทดลองในการพัฒนายาในทุกขั้นตอนมีความปลอดภัย และประสิทธิภาพของยา เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึง มีความพร้อมก่อนออกสู่การนำไปใช้จริง และต้องคำนึงถึงสิทธิประโยชน์ของผู้ป่วยควรได้รับจากการเข้าถึงยาในราคาที่เหมาะสมอย่างรวดเร็วและทั่วถึง ซึ่งทรงสนพระทัยเป็นอย่างยิ่ง ด้วยสอดคล้องกับพระนโยบายการสร้างความมั่นคงทางยาของประเทศไทย อีกทั้งทรงเข้าร่วมในการประชุมสุดยอดด้านสุขภาพหรือ Health Summit ณ มหาวิทยาลัยทัฟ วิทยาเขตเมดฟอร์ด เมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ โดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆ จากหน่วยงานด้านการสาธารณสุข และคณาจารย์ จากมหาวิทยาลัยทัฟ มาแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกัน ในด้านการพัฒนายา และระบบสาธารณสุขของมนุษย์และสัตว์ ตามแนวทางสุขภาพหนึ่งเดียว หรือ One Health นอกจากแนวทางความร่วมมือในการพัฒนายาชีววัตถุแล้ว ประเทศไทยยังอุดมไปด้วยความหลากหลายทั้งชีวภาพ ทั้งในท้องทะเล ป่าไม้ และในดิน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี จึงได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่มีศักยภาพ ผลการดำเนินงานเป็นที่ยอมรับในระดับสากลเช่น สถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาหรือ เอ็น ซี ไอ ณ เมืองเฟเดริก รัฐแมริแลนด์ สหรัฐอเมริกา ในการร่วมกันวิจัยและค้นหาสารสกัดจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่ออกฤทธิ์ในการต้านมะเร็ง ต้านไวรัสเอดส์และโควิด สิบเก้า ของสถาบัน
But one of the issues we have
วิจัยจุฬาภ รณ์
is this.
จน ประสบความ
And here
สำเร็จเป็นที่ยอมรับใน
you can see a geometric progression in eye-movement screening.
กลุ่มงานวิจัยศึกษาสารผลิตภัณฑ์
And this is the main way that
ธรรมชาติ และมีผลงานตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติส่งผลถึงการเสด็จเยือนในครั้งนี้จะยิ่งกระชับความสัมพันธ์และนำไปสู่การค้นคว้าสารสกัดใหม่ๆที่จะสร้างประโยชน์แก่ประชาชนชาวไทยและมวลมนุษยชาติตลอดไป
compounds are tested for potential use and then left out of screening.
และที่ประเทศญี่ปุ่น ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงให้ความสำคัญต่อการรณรงค์ด้านสุขภาพอนามัยที่ดีของประชาชนและสัตว์เลี้ยง รวมถึงสัตว์ไร้ที่พึ่ง ซึ่งมีความเชื่อมโยงกันในเรื่องการแพร่กระจายของโรคจากสัตว์สู่คนได้ ด้วยพระนโยบายสำคัญภายใต้หลักการสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ที่คน สัตว์ และสิ่งแวดล้อม สามารถอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย ในการนี้ทรงพระกรุณาเป็นประธานในพิธีลงนาม บันทึกความเข้าใจในข้อตกลง ความร่วมมือระหว่าง คณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และโรงพยาบาลสัตว์จัสมิน ประเทศญี่ปุ่น เพื่อประสานความร่วมมือกันทางวิชาการในหลายรูปแบบ รวมถึงการแลกเปลี่ยนบุคลากร การร่วมมือกันด้านงานวิจัย การร่วมมือกันด้านการฝึกอบรม ตลอดจนการประชุมสัมมนาทางวิชาการ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาวงการสัตวแพทย์ของประเทศไทย จึงนับเป็นโอกาสอันดีของประชาชนชาวไทยและประเทศไทยในการพัฒนาต่อยอดสร้างเสริมศักยภาพบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในสาขาที่มีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศเพื่อให้ทุกชีวิตภายใต้ร่มพระบารมีแห่งพระบรมราชจักรีมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเพื่อเป็นกำลังร่วมกันพัฒนาประเทศชาติให้มั่นคงตลอดไป ถือเป็นการเสร็จสิ้นการเสด็จไปปฏิบัติพระกรณียกิจไปเยือนสหรัฐอเมริกาและประเทศญี่ปุ่นอย่างสมบูรณ์โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน